เอาละครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MARIKIN Online สี่ ใน part ที่สองนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเล่น part นี้กันเนี่ย ผมมีเรื่องจะมาแจ้งแถลงไขให้ทุกคนทราบก่อนนะครับ เนื่องจากมีหลายคนบอกเข้ามาว่า บาจิคินเป็นผู้หญิง ฮะฮะฮะ แล้วทำไมพี่แว่นดำเขาเป็นผู้หญิงไปได้ล่ะครับ ก็เลยจะต้องขอเปลี่ยนเสียงพากย์ตัวละครในเกมนี้นะครับ part แรกเนี่ยเขาอาจจะเป็นพี่เสียงหล่อแต่ตอนนี้ เขาจะกลายเป็นสาวสวยแล้วนะตัวเอง เอาละ ไปยังหมู่บ้านนานาเมะ รู้สึกถึงการผจญภัยครั้งใหม่เลยล่ะป้าจี อ่าต้องลำบากแน่ๆแหละ ถ้ามีอะไรลำบากหรือยุ่งยากแล้วก็ก็แค่โทรหาเสือน้ำแข็งเลยนะป้าจี เอ็ม โอ โฟร์ เอ โยโคโซ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ MARIKIN Online โฟร์ เกมออนไลน์ที่ออฟไลน์นะครับ เดี๋ยวเริ่มมาเราเจอหีบเลย ดูเหมือนว่าต้องหาทางอ้อมลงไปนะครับเอ่อ ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนกับเสาสัญญาณ Wi-Fi อยู่นะครับ ถ้าเรากดสำรวจเนี่ยจะมีการแนะนำระบบของเกมด้วย ซึ่ง <laughs> ก็จะพยายามอ่านนะครับ แต่แต่ส่วนใหญ่ก็อ่านไม่ออกนะ คืออันแรกเนี่ยเขาบอกประมาณว่าเราสามารถทุบไหเพื่อเก็บไอเทมที่อยู่ด้านในได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็น ยาหรือว่าอะไรแบบนั้น เอาล่ะ มาเริ่มการผจญภัยของเรากันเลย ใน part แรกก็แทบไม่ได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่เลยนะครับ part นี้ก็จะได้เล่นจริงๆแล้ว ผมขอทุบไหทุกอันที่เจอเพื่อการเก็บไอเทมนะครับ ฝั่งนั้นมีอันนั้นอีกแล้วอ่ะหีบสีแดง มันต้องมีของซ่อนอยู่แน่ๆเลย เฮ้ย ดูสิได้อะไร ได้ฮานาเกะรินกึ แหวนสักอย่างครับแหวนดอกไม้มั้ง หมู่บ้านนานาเมะ มาถึงมาถึงหมู่บ้านนานาเมะแล้วเริ่มมาก็จะผิดเสียงเลยเหรอไม่ได้นะนาย โอสคินน่ะน่าจะอยู่แถวนี้นะ อ่าลองเข้าไปดูในบ้านกันเถอะ เอาละมาสำรวจเมืองกันนะครับ อืมเข้าไม่ได้ สวัสดีครับพี่หัวแดง ไม่ทราบว่าเพื่อนผมที่ชื่อโอสคินอยู่ที่ไหนเหรอครับ รู้สึก part ที่แล้วผมจะ พูดชื่อคนนี้ผิดนะครับ <laughs> จริงๆอ่านว่าโอซึคิน ก็ตัวชิกับตัวซึมันคล้ายๆกันนะครับ <laughs> มองพลาดไปนิดนึงนี่ไปเลย เฮ้ยนี่ไงนาย หน้าตาเหมือนเราเลยเผ่าพันธุ์เดียวกัน โอ้ มาแล้วสินะ อ่า ที่หมู่บ้านเป็นยังไงบ้างน่ะ อ่า จากที่ได้ข่าวมาจากเสือน้ำแข็งเนี่ย ได้มีหุ่นยนต์ตัวใหญ่อยู่ทางเหนือของหมู่บ้าน ชาวบ้านก็แตกตื่นกันมากเลยล่ะนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เข้ามาที่หมู่บ้านหรอก <laughs> เมา โอ้ มันเป็นหุ่นรุ่นโฮโมบิใช่หรือเปล่าล่ะ อ่า ก็คิดว่าใช่นะ พยานที่พบเห็นมันเนี่ยบอกว่ามันสูงยาวกว่าสามเมตรเลยล่ะใหญ่มาก จะ ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอป๊าป้าจี อ่าใช่ มันอาจจะเป็นรุ่นพิเศษก็ได้ ยังไงก็เถอะนะ ได้ข่าวว่าสะพานที่เชื่อมภูเขากับเมืองเอาไว้น่ะ ได้รับความเสียหายด้วยล่ะ เพราะแบบนั้นแล้วทีมปราบปรามหุ่นยนต์ก็เลยมาช้าเป็นตำรวจไทยเลย <laughs> ไปพาดพิงเขาอีกเดี๋ยวโดนจับ ฉันก็เลยต้องหาทางทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้ นี่นี่มันร้ายแรงกว่าที่คิดอีกนะบัจจี นั่นสินะ แล้วเรื่องเพื่อนๆที่หายตัวไปล่ะ อ่า ทั้ง เอแคร์กับ Excel น่ะ ยังไม่มีข่าวข่าวอะไรเลยล่ะนะ <laughs> และนี่คือ Excel คนที่ชอบแหกปากเปิดเพลงเสียงดังกลางดึกจนถูกไล่ออกจากบ้านเป็นประจำ อ่า เหมือนคนนี้เนี่ยจะเป็นดีเจนะครับ ส่วนคนนี้เป็น เอแคร์ stalker ที่คอยตาม stalk มาริคินมาอย่างยาวนาน หน้าตามันกาวมาก อืม เรื่องนี้เนี่ย อาจเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ก็ได้นะ ฉันจะลองเข้าไปดูในป่า อืม โทษทีนะ แต่ฉันมีงานต้องทำน่ะ เข้าใจแล้วนะบาจิ เรื่องหุ่นยักษ์น่ะ เดี๋ยวเราจัดการให้เองนะบาจิ อ่า งั้นไว้เจอกันนะ อ่ะ อ่ะ เข้าใจแล้ว ยังไม่ชินกับเสียง บาจิคินเลยนะครับ กลายเป็นสาวน้อยได้ยังไง ถ้าอย่างนั้น เราน่ะต้องเข้าไปในป่าสินะ ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านกันก่อนดีไหม อ่า โอ้ นี่ บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ข้างๆเลยนะครับ หวัดดีครับคุณลุงผู้ใหญ่บ้าน เอ่อคิดไปคิดมาแล้วตัวละครในเกมนี้มันก็เป็นคนปกตินี่นะแล้วตกลงเราเป็นตัวอะไรเนี่ยเราเราเป็นเผ่าสติ๊กมินเหรอเป็นญาติกับเฮนรี่นะครับ ต้องใช่แน่ๆแล้ว การซ่อมแซมเมืองราบรื่นดีหรือเปล่าครับ อ่าไม่เลยล่ะ บอกตามตรงเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่เห็นทางเลย โอ้แย่เลยนะครับเนี่ย ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปสร้างเมืองต่างๆขึ้นมาใหม่ อืม ก็ใช่นะต้องสร้างวิหารขึ้นมาใหม่ด้วย นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องหุ่นยนต์อีก โอ้ หุ่นยนต์นั่นน่ะมันโผล่เข้ามาในป่า แต่มันก็ยังไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้านก็จริง แต่ยังไงมันก็ยังเป็นภัยคุกคามอยู่ดี อ่าแน่นอน เจ้าหุ่นรุ่นโฮโมบินั่นน่ะ ฉันสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายจากมัน แล้วว่าแต่ ที่หมู่บ้านเนี่ยมีวิธีรับมืออะไรบ้างหรือยังล่ะ เออทางเรายังไม่มีทางรับมือเลย นอกจากจะต้องรอทีมปราบปรามเข้ามาจัดการมันนะครับ ตอนนี้ที่หมู่บ้านอันตรายมาก คุณน่าจะถอยไปยังที่ปลอดภัยก่อนนะครับ อืม เอ่อผมไม่ค่อยเข้าใจคำตอบเท่าไหร่นะคำตอบเหมือนจะมีแบบทำตามกับยอมแพ้นะครับซึ่ง เอ๊ะมันก็ถอยทั้งสองอันไม่ใช่เหรอ อ่ะอ่ะผมอาจจะเข้าใจผิดเองนะครับ อืมงั้นเหรอ แต่ว่า ถ้าเอาแต่รอทีมช่วยเหลือเนี่ยมันจะไม่นานเกินไปอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะไม่ใช่ว่าสะพานน่ะถูกทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอปาจิ จะเอาแต่รอไปน่ะก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ ไปจัดการกับมันเลยดีกว่านะ โอ้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดูง่ายสำหรับพวกคุณนะครับ แต่ว่าสำหรับเรามันอันตรายมาก ฝ่ายตรงข้ามเป็นถึงหุ่นยนต์ตัวใหญ่ เอ้ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจัดการให้เอง อืม เออเข้าใจแล้วครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นอันตรายแล้วก็ได้โปรด รีบถอยออกมาเลยนะครับ ไอ้โอเคไม่ต้องห่วงนะดูหน้าตาดิไว้ใจได้จะตาย เออยังไงก็อย่าอย่าฝืนเกินไปนะครับ <laughs> เหงื่อตก คุณผู้ใหญ่บ้านเป็นคนและเราเป็นตัวอะไร อืม อย่างนี้นี่เองนะ เหมือนจะเคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันนะใช่หรือเปล่านะ อืม นั่นสิ เรื่องหุ่นยนต์รุ่นเก่านั่นน่ะก็ไม่แปลกหรอกนะ ถ้าหากมีคนจะสร้างมันขึ้นมาได้ อืม ถ้าหากเจอหุ่นรุ่นโฮโมบินั่นล่ะก็ ต้องรีบจัดการมันเลย แต่น่าสงสัยจริงๆเลย มันเป็นฝีมือของใครกันแน่นะ แหม รีบจัดการเลยสินะบัจจี ได้เวลาออกอาละวาดแล้วสินะบัจจี <laughs> เผามันเลย เผามันเลยบัจจี <laughs> และนี่คือบทพูดของสาวน้อยสุดน่ารักของทุกคน เอาละครับ เราก็จะมาสำรวจหมู่บ้านกันนะครับ ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีชาว ชาวเมืองที่หน้าตาแบบ นี่ นี่มันออกไม่ใช่เหรอ และและนี่มันก็ดอก ดอกไม้กินคนในเกมไบอัน แถมร้านขายของยังมีแมงมุมเป็นพ่อค้าอีก อืมอย่างน้อยลุงคนนี้ก็ยังดูเป็นผู้เป็นคนบ้างนะครับ มา สวัสดีครับลุง มีอะไรขายบ้างอ่ะ โอ้ลุงขายยานะจ้า อืมมียามากมาย มีโคปิก อ๋อเอาไว้ใช้ทำอะไร แล้วก็มีเบ็ดตกปลาด้วยเอ่อเกมนี้มันตกปลาได้ด้วยเหรอ น่าสนใจนะครับ เราซื้อเบ็ดไว้แล้วกัน เผื่อจะเจอปลา เราจะได้เป็นยอดเซียนเบ็ดอัจฉริยะ ซึ่งยาเราก็พอมีอยู่อพอสมควรนะครับ อาจจะยังไม่ซื้อนะ ได้มาจากการทุบหีบ เอาล่ะ เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับ มาออกผจญภัยกันเลยดีกว่า ขอออกไปข้างนอกหน่อยครับ มาเลย เอาล่ะ ไปทำลายเจ้าหุ่นนั่นกันเถอะบาจี เจ้านั่นน่ะ เป็นหุ่นรุ่นโฮโบบิตัวใหญ่มากเลยนะ อืม ว่าแต่ ที่มีคนบอกว่าเจอมันน่ะ อยู่ทางไหนเลยบาจี อ่า ก็ไปทางทิศเหนือจากที่นี่ มันจะมีอยู่กลางป่าที่นั่นแหละ โอเคบาจีลุยกันเลยบาจี อ่า ก็คงจะดีนะ ถ้าระหว่างนี้เนี่ย เขาซ่อมสะพานไปที่เมืองเสร็จแล้วนะนะ เอาละครับ การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทันทานทันทานทันทันทาน แม้แต่แมปก็ยังเหมือนไบอันนะครับ โอ้ ใครเปิดเพลงน่ะ เพลงเพลงอะไร มีซองผ้าป่าปรากฏตัวขึ้นมา จัดการเลย นี่แน่ อืม กระทืบซองผ้าป่าได้เงิน ขโมยเงินมาสิบสองบาทด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเกมค้าง ค้าง ค้าง แบบ นึกว่าบั๊กตกใจ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นสะพานที่มันพังอยู่นะครับ ที่ไปที่เมือง แต่ตอนนี้ไปไม่ได้ ที่เราต้องไปก็คือ ป่าหลังภูเขา อืม ที่นี่แหละนะ ที่มีคนบอกว่าเจอหุ่นนั่นน่ะ ป่านี่มัน มีปีศาจอยู่เยอะเลยนะปัจจี เฮ้ยลุยกันต่อเถอะน่าอย่าปอดแหกไปหน่อยเลย อืมให้บรรยากาศเหมือนเกมแนว อาร์ พี จี ผจญภัยนะครับแต่ว่าแฝงไปด้วยความกาวที่ไม่เคยเจอมาก่อนในเกมได้เจออีกแล้วได้ตัวอะไร เจอกลวยจราจร ตีกลวยเล่น อุ๊ย มอนนี่ตีตัวละทีตายนะครับแบบช่วงนี้เราเทพ คนมันเทพนะบัจจีอะไรแบบนี้นะบัจจิ บัจจิ บัจจิให้ได้ อ่าอ่าอ่า อย่าไปบอกใครนะว่าอ่านไม่ออก ใช่ อย่า เจออีกแล้วอ่ะโอ้ซองพระป่าอีกแล้ว ไม่มีมอนที่โหดกว่านี้แล้วอย่างนั้นเหรอ พวกนายเนี่ยส่งซองพระป่ามาก็จัดการฉันไม่ได้หรอกนะ มันแจกตังค์ฉันมากกว่านายรู้ไหม เอาล่ะ จะ อุ๊ยรอบนี้เจอผึ้งกับกรรไกรนะครับกรรไกรไข่ผ้าไหม เจอผึ้งจิกเข้าไปทีนึง ผึ้งถือขวานด้วย ผึ้งสมัยนี้ อ่าแต่ผึ้งใช้เหล็กในเดี๋ยวตายใช่ไหมครับต้องใช้อาวุธอ่า ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ไม่เลวเลยทีเดียว อืม มีแม่น้ำด้วย ว้าวตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วยอย่าพึ่งที่กลวยมั้ง เป็นแค่กลวยก็อยู่นิ่งๆไป กลวยอะไรมาอยู่ในในป่า อืม อันนี้อะไร อ่าตรงนี้ดูเหมือนว่าจะ ตกปลาได้เหรอใช่ไหม น่าจะใช่แหละ <laughs> ไงให้ใช้เบ็ดตกปลานะครับ ไปเลยยอดเซียนเบ็ดอัจฉริยะ อุ้ยน่าอ้าว เอา เอาเบ็ด เบ็ดแตกเฉย อะไรกันครับเนี่ย อุตส่าห์ซื้อเบ็ดมาตั้งแพง ขณะนี้ผมอยู่ในป่าลึก ข้างหน้าของผมนั้นมีโพรงปริศนาอยู่ คาดว่าจะเป็นที่ซ่อนของเด็กคนหนึ่งที่ซ่อนกันพาไว้จากพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่นั้นไม่ให้ซื้อ ต้องใช่แน่ๆเลย ข้างในนั้นมีกัน กันพาสีชมพู <laughs> ตัวอะไรตัวอะไรครับนั่น ผมจะไม่ยุ่งกับมันและเดินผ่านไป เอาล่ะ ผ่านไปกันเลย จ้า มันไม่ได้ผ่านว่าแล้ว ตัวอะไรเนี่ย ปลาไหลงู จัดการเลยจิกกิน อ่าบาจิกินโจมตีอ่ะ skill มันใช้ไม่ได้ตอนนี้นะครับ กัดแรงใช้ได้ จริงผมแอบสงสัยไอ้ skill ไมโดนี่เหมือนกันนะทำอะไรได้วะ เหมือนจะรีเลือดนะแต่ว่า เขาจะให้เรารีเลือดแบบง่ายๆเลยเหรอ อ้าวได้จริงด้วย ตัวละครเรามันโกงมากเลยอ่ะ มันมีเลือดอย่างนี้ได้ จัดการเลยซิกิน โจมตี วิ มีไม้ตายด้วย อ้อ ล็อกเป้า ยิง เช็ด แข็งแกร่ง อ้าวแต่เมื่อกี้เหมือนมันจะใช้เองนะครับ กิ๊กเกีย โดนทำร้าย อะไรกัน อ่ะอ่า ตกใจหมดเลยนะตัวเมื่อกี้เนี่ย มีสัตว์อันตรายแบบนี้อยู่ด้วยนะเนี่ย อืม อะ อะไรเนี่ย นี่มัน มีใครบางคนตั้งแคมป์ไว้ด้วย อืม เหมือนจะใช้งานได้นะ อะอะไรนะ อ่า เรามาหยุดพักกันก่อนดีไหม จะใช้ของคนอื่นแบบนี้จะดีหรือบัจจี ก็ช่วยไม่ได้นี่นา พวกเราต้องใช้มัน ดีจังเลยนะกลางป่าแบบนี้เนี่ย มีแคมป์ไม่พักด้วย อ๋อ นั่นสิกำลังอ่อนเพลียเปรี้ยแรงเลยล่ะบัจจี เดี๋ยวต้องไปสู้กับเจ้าหุ่นนั่นน่ะ ต้องเหนื่อยกว่านี้แน่ ทำเสียงหมดแรงแบบนั้นไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ได้ยินว่าจริงๆมันอาจจะพังแล้วก็ได้นะบาจี ถ้าหากเจอมันเมื่อไหร่แล้วก็จะรีบขยี้มันเลย หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ แต่ว่า ถ้าเมื่อไม้ตายเมื่อกี้นะบาจิเห็นหรือเปล่า ฉันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วก็ใช้มันออกไปเลยอะ อืม เมื่อกี้ยิงได้สวยมากเลยล่ะนะ นี่แหละคือท่าไม้ตายของฉันละบาจิ ซิคินกับบาจิคิน ได้รับความสามารถใหม่ บาดแผลทั้งหมดได้รับการรักษาแล้ว อ๋อ ก็สามารถมาตั้งแคมป์ มาเข้าแคมป์เพื่อรักษาบาดแผลได้นะครับ มีจุด save ด้วย เจ๋งเลย อุ๊ย <laughs> ท่าบอยแบนด์นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ว่าแต่ MARIKIN ไปไหนอ่ะ มันชื่อเกม MARIKIN online แต่เราได้เล่นซิกคินกับบาจิคิน เข้าไปค้นของในเต็นท์ได้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะ มีแต่ให้พักเพื่อฟื้นเลือดอะไรแบบนี้นะครับ จะว่าไปเราอ่า เราได้ของมายังไม่ได้สวมใส่เลย มันสวมใส่ยังไง มีข้อมูลศัตรู ข้อมูล caster คืออะไรเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลนะครับ เอ๊ะ เมนูสวมใส่อยู่ไหนแล้วครับ โทรหาโทริโคริโทระเฉย ไม่ครับผมจะหาปุ่มสวมใส่ แหวนของผมอะผมได้แหวนมาอันนึงเลยนะ เอ๊ะ อันนี้ซิกคินนะมีข้อมูลตัวละครด้วย ไม่ได้แปลมาอ่านไม่ออกแย่แล้ว <laughs> ไว้ไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ เอ๊ะ มันไม่มีปุ่มสวมใส่อ่ะ ฮะ ไม่ผมไม่ได้จะดูอินโทร อ่าขอโทษนะครับทุกคนเราคงต้องดูเจ้านี่อีกรอบหนึ่ง เราต้องต้องเห็นภาพอุจจาตาแบบนี้ เอาไม่ใส่ item แล้วก็ได้ขอโทษครับผมไม่ใส่แล้วโอ้เราไปผจญภัยกันต่อเลยนะครับ part นี้กะว่าจะเล่นจนถึงเจอเจ้าหุ่น หุ่นกระป๋องนั่นเจ้าผึ้งนี่ก็มาอะไรกันบ่อยๆเนี่ยนี่แน่ จะบวกก็เข้ามา ห้า easy ขอบคุณสำหรับสี่สิบเหรียญนะ มา ถ้าเรื่องจริงเป็นเหมือนในเกมแนว อาร์ พี จี แบบนี้ก็ดีทีครับเข้าป่าไปตืบมอนได้ตังค์ คนเราสามารถรวยจากการทำอะไรแบบนี้ได้ มัน ยอดไปเลย ฟาร์ม เป่ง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  ผึ้งน้อยหมดสภาพสู้ต่อ บาจิคินเป็นฝ่ายชนะ แต่ตอนนี้ผมชอบบาจิคินนะครับมันดูกาวๆดี <laughs> ซะงั้นใช่เราชอบเพราะความกาวนี่แหละ ใส่แว่นดำแต่กลายเป็นสาวน้อยซะงั้น อ๋อ ตืบมัน อุ๊ย เราฮิวฮิวซิกคินก่อนแล้วกัน ฟื้นเลือด อุ๊ย เอ๊ะ อ้าวทำไมอีกตัวมันระเบิดอะ ระเบิดตัวเองเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อะไรเนี่ย มีเสาด้วย เอ๊ะเอ๊ะ นี่นี่มัน มี หุ่นยนต์รุ่นโฮโมบิตัวใหญ่อยู่นะครับ เราจะ เราจะ ลองเข้าไปค้นดู โหหน้าตามัน เออใช่ part ที่แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าหน้าตามันเหมือนแทงก้า โคตรเลวอ่ะโคตรเลวผม เทนก้าหรือแทงก้าสักอย่างเนี่ย อืมไม่ต้องสงสัยเลยเจ้านี่มัน ตัวตัวเบ้งตัวใหญ่มาก หุ่นยนต์รุ่นโฮโมบิที่ถูกดัดแปลงแบบพิเศษ หน้าตา มันไม่ขยับจริงๆด้วยล่ะบาจิ เอาล่ะติดต่อหาโอซิคินกันก่อนแล้วกันนะหมอนั่นเชี่ยวชาญเรื่องนี้ ไม่ล่ะบาจิ ไอ้ของแบบนี้เนี่ยฉันจะทำลายมันในพริบตาเลยบาจิ เอ๊ะเฮ้ยจะทำอะไรโดยที่ยังไม่ได้ตรวจสอบเซ่ แหลกไปซะบาจิ อืม แย่แล้ว มันล็อกเป้า มันมันขยับแล้ว เฮ้ย ล็อกเป้า ทำการกำจัดเป้าหมายไอ้ ยายป้าเอ้ยมันมันรู้แล้วว่าเราเป็นศัตรูเนี่ย มาแล้วป้าจี อ้าว ได้เวลาสู้บอสตัวแรกของเกมนะครับ หุ่นเทนก้าสีเขียว มาดูกันว่าเราใช้ skill ได้ไหม ยังใช้ skill ไม่ได้อะต้องมี สักอย่างสามสิบนะครับอาจจะต้องตีปกติไปก่อนมาเลย วิ ต่อยแรงใช้ได้นะต่อยเป็นร้อยเลย ของบาจิคินก็ยังใช้ skill ไม่ได้เหมือนกันนะ ต้องเก็บเกจ มีท่าทำให้หลับด้วยเหรอ โกงดีนะเราหลบได้ โคตรโคตรโคตรแรงอะไรกันครับเนี่ย มันจะมากไปแล้วเดี๋ยวเราฮิวเลือดก่อนละกันนะ ฮิวบาจิคิน <laughs> จะตายจะตายเดี๋ยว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 ฮิว อ่าบาจิคินตี อ่าตีเราไม่โดนได้เวลาส่วนด้วยท่าไม้ตายเพื่อนๆ อานิซ่าคิซาบ้า <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่าอันนี้หนักเลยมีคันจิด้วย ยิง เออ ล็อกเป้ายิงมันบาจี้มันไม่ตายทำไมมันแข็งแกร่งมันแข็งแกร่ง ตี เฮ้ย วิ่งไม่หลับโชคดี มากับดวง ว้าเหลือนิดนึง แย่แล้ว รีเลือดอ่าบาจิกินไม่ตาย ยิงมันเลยบาจิ เรียบร้อยแหลกสลายกลายเป็นเม็ดทราย <laughs> เกมมันดู เก่าเก่ามามามาไออีโดโอ ไม่โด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  <laughs> เป็นรุ่นใส่ถ่านแน่ๆเลยเทน <laughs> พอพอกับเรื่องนี้ เออละชชนะแล้วเหรอ โทษโทษทีนะบาจิฉันไม่ทันระวังให้ดีเองนะ อ่าจะใส่ใจเลยนะ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องทำลายมันอยู่ดีนี่นะ ครั้งหน้าก็จะระวังนะบาจิ อ่ะซิซิคินบาจิคินไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะอืม อ๋ออ่าเรียบร้อยแล้ว อืมไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกบาจิ อืมท่าทางทั้งสองคนปลอดภัยดีนะ นั่นคือหุ่นยนต์ที่ว่าเหรอ ซิกคินน่ะติดต่อไปหาเสือน้ำแข็งทีสิ ระหว่างนั้นฉันจะลองตรวจสอบมันดู อ่าเข้าใจละ โอ้ว่าไงซิกคิน เป็นยังไงบ้างล่ะ อ่าไง ก็เกือบตายแล้วล่ะรู้มาแต่ก็พอรอดมาได้ เกือบตายอย่างนั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่า ก็กะไว้แล้วหมอนี่เนี่ยมันต้องเป็นหุ่นยนต์รุ่นโฮโมบิแน่ แต่มันไม่เหมือนตัวอื่นที่เคยเจอมามันแข็งแกร่งกว่ามากเลย อืม เรื่องนี้เด็ดดูท่าทางจะมีเงื่อนงำบางอย่างนะเนี่ยอืม ปะพวกนายอ่ามามามาดูนี่แล้ว อะ อะไรเหรอ นี่มัน แอ็กเซลกับเอแคลร์อย่างนั้นเหรอแต่ ทำไมไปอยู่ในหุ่นได้ล่ะอ้าว คือเพื่อนสองคนที่หายตัวไปนะครับ <laughs> หน้าตาเอแคลร์ยังช็อกอะช็อก รีบรีบเอาตัวพวกเขาออกมาก่อนเร็วบาจี นี่ นี่มันหมายความว่าอย่างไงกันโอซึคุน พาทั้งสองคนออกกลับไปที่โรงแรมก่อน อ่ะอ่ะเข้าเข้าใจละได้เลยอ่ะ แล้ว ทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างล่ะ อ่า เขาแทบไม่หายใจเลยล่ะนะ อ๋อประโยคนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้อย่างนั้นเหรอ อืม ก็ดูภายนอกเนี่ยเหมือนจะไม่มีบาดแผลอะไรก็จริงนะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้สติกลับมาเลย อืมงั้นเหรอ งั้นสองคนนี้เนี่ย พวกเขาให้พวกเขาจัดการไปแล้วกันนะ บาชิคินกับซิกคินเนี่ยมุ่งหน้าไปยังเมืองต่อไปก่อนเลย ไม่ไม่ได้นะบาจิ อ๋อบาจิคิน จะจะทิ้งทั้งสองคนไว้แบบนี้ไม่ได้นะบาจิต้องพาทั้งสองคนไปด้วยสิบาจิ อย่าอย่าพูดบ้าๆนะจะพาสองคนนั้นที่ไม่ได้สติไปเนี่ยนะ ถ้าถ้าพาเจ้าพวกนั้นไปด้วยแล้วก็มีหวังตายก่อนไปถึงเมืองแน่ นั่น นั่นนั่นมัน อืม ฉันรู้ว่ามันน่ะทำใจได้ยากนะแต่ว่า อย่างที่ซิกคินว่านั่นแหละ ให้สองคนน่ะพักอยู่นี่ดีกว่านะ โชคดีที่คนของฉันเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่ด้วย <laughs> คน คนของลุงนี่คือ <laughs> เอเอเลี่ยนที่เป็นเจ้าของโรงแรมนั่นใช่ไหม เข้าใจแล้วบาจิ โปรดติดตามตอนต่อไป เอาละครับก็เป็นว่าสำหรับ MARIKIN Online โฟร์ ใน part สองก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่คลิปนี้เนี่ยค่อนข้างออกมาช้าเลยก็ต้องใช้เวลาแปลพอสมควรนะครับเข้าใจว่ามีหลายคนอยากดูนะครับมีบางคนถึงขั้นแบบไปทวงทุกคลิปที่ผมลงเลย ผมก็พยายามทำออกมาเท่าที่ทำได้แต่ก็ต้องใช้เวลามั่งถ้ายิ่งเร่งเนี่ยมันก็ยิ่งออกมาไม่ดีนะครับ จริงๆขนาดตั้งใจทำแล้วยังไม่รู้ออกมาดีไหมเลยนะ ยังไงก็ตามจะทำออกมาให้เต็มที่นะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้มาเจอกันใหม่ ในคราวหน้าครับ บ๊ายบาย อะไรเนี่ยปลดล็อก skill ใหม่ มาจิคินก็มา ส่วน เอแคร์ยังคงช็อกอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น